ปุ๊กกำลังจะไปเล่นดนตรีจิตอาสานะคะสถาบันโรคมะเร็งพระรามหก จริงๆอ่ะเขาเริ่มเล่นกันตั้งแต่แปดโมงแล้วปรากฏว่าปุ๊กก็ดูนาฬิกาตั้งนาฬิกาผิดตอนนี้แปดโมงครึ่งกำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต่อแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาลเราเอารถไปไม่ได้ไม่มีที่จอดนะคะ เดี๋ยวขึ้นมอเตอร์ไซค์ก่อนนะคะไปต่อแท็กซี่ หน้าปากซอยแล้วนะคะแล้วมีแท็กซี่คันนึงไม่รู้เขาจะจอดเราไหม
สำหรับการเดินทางไปที่แนะนำนะคะ เพื่อนปุ๊กก็บอกว่าให้ขึ้นรถไฟฟ้าต่อรถมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าดูอุปกรณ์ของปุ๊กซะก่อนนะคะ แค่คีย์บอร์ดเนี่ยก็หนักร่วมเกือบสิบกิโลแล้วค่ะ ก็เลยต้องขึ้นแท็กซี่มา ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเร่งด่วนนะคะ การจราจรก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนิดนึง เพื่อนอ่ะจะเล่นถึงแค่ตอนเที่ยงนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตั้งใจไปเล่นสุดๆแหละ ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ซึ่งตึกที่เราจะไปเล่นนะคะ ชื่อตึกว่าตึกดำรงนิราดูลนะคะ ด้านหน้าเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบถามประวัติเกี่ยวกับอาการต่างๆนะคะ ว่ามีอาการผิดปกติไหม ปวดหัวไหม ตัวร้อนไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดนะคะ เมื่อสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับบัตรอนุญาต มีการตรวจวัดไข้ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าปุ๊กเองก็แข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีอาการไข้หรือว่าอาการน่าสงสัยใดๆเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าไปด้านในได้เลย
ก็คือ เพื่อนนะคะกำลังเล่นดนตรีอยู่นะคะ นี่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 
ที่นั่นนะคะ ตรงบริเวณเวทีก็มีเครื่องเสียงเอาไว้พร้อมแล้วค่ะ จะเป็นเครื่องเสียงเล็กๆให้สำหรับคนร้อง แล้วก็มีเสียบหลายเครื่องดนตรีพร้อมเลยค่ะ ที่ต้องเตรียมไปก็คือใจที่เป็นจิตอาสาเท่านั้นเอง
ด้วยนะครับผมรายได้ส่วนนี้ก็ นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะครับที่ยากไร้นะครับ
คราวนี้ก็ได้เวลาที่ปุ๊กจะเตรียมตัวไปเล่นดนตรีให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วค่ะ
ฝากตั้งให้หน่อยค่ะ มันเป็นกล้องหน้า
อ๋อได้เลย
ไม่ใช่
เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรา นั้นไกลห่างไปคงมองด้วยเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไป บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนเพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป ก็หนทาง ที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล ในวันที่หัวใจฉันมันอ่อน ล้าอยากจะมีเธอมาอยู่ใกล้ๆ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
เออเมื่อกี้มันจะแปลกๆนี่น่าจะโอเคแล้ว
อ๋อ โอเค ก็ มีดอกยังคงคอยนะคะ ดอกฟ้าลาบานูนอดินแดนแห่งความรักเพลงมันมาเดี๋ยวให้ คุณคุณแม็กจัดให้เพลงมัน สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมบริจาคให้ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็มีกล่องบริจาคตรงนี้นะคะ
แต่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แต่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยให้เขา คนมีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคย ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็บอกว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
สถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลรามานะคะ ซึ่งให้บริการทางการแพทย์ในระดับที่มีความซับซ้อน และใช้เทคโนโลยีชั้นสูงอย่างเหมาะสมนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะ การเล่นดนตรีจิตอาสานะคะ เราจะไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ แต่ว่าผู้จะบอกเลยเราได้รับสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินมากมายเลยค่ะ ไปนะคะ ก็ได้รับทั้งขนมแล้วก็น้ำนะคะ มาจากทั้งญาติผู้ป่วย ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่นะคะ เอามาฝากเป็นน้ำจิตน้ำใจ ส่วนหนึ่งนะคะเราก็ช่วยกระตุ้นให้ผู้คนนะคะช่วยบริจาคให้กับผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือการที่ได้เห็นว่าดนตรีทำให้ผู้คนมีความสุขมากมายได้แค่ไหนค่ะ
ไม่ หาคุณแม่ไป
ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหมร้องเพลงกับพี่มอง
ไปเร็ว ร้องเพลงก่อน ไปร้องเพลงก่อน ไปร้องเพลงก่อนเร็ว
ไปเลยค่ะเอาวิดีโอ สวัสดีนี่เป็นวิดีโอทำกระดุกกระดิกเร็ว
ไปดูกระดิกอ่ะทำไง